สวัสดี มายังเพื่อนๆทุกคน สื่อนี้เราทำขึ้นเพื่อพูดคุยทักทาย และสร้างความบันเทิงให้เพื่อนคนตาบอดนะคะ
วันนี้เราจะมาพูดกันถึงสูตรคูณและจะให้น้องฟ้าท่องสูตรคูณให้ผมฟังหน่อย
สวัสดีค่ะ พี่ลี น้องฟ้าก็ชอบสูตรคูณเหมือนกันค่ะ มันเป็นพื้นฐานสำคัญของคณิตศาสตร์เลยนะคะ พี่ลีอยากจะเริ่มจากแม่ไหนดีคะ น้องฟ้าจะท่องสูตรคูณแม่3ให้ฟังนะคะ3คูณ1ได้3 3คูณ2ได้6
แล้วถ้าเกิดท่องแม่สี่แล้วครับ
ได้เลยค่ะ พี่ลีน้องฟ้าจะท่องสูตรคูณแม่4ให้ฟังนะคะ4คูณ1ได้4 4คูณ2ได้8 4คูณ3ได้12 4คูณ4ได้16
ทีนี้ถ้าเกิดน้องฟ้าเปลี่ยนคำว่าคูณนะครับ เปลี่ยนคำว่าคูณไปเป็นคำว่าแมว แล้วก็ท่องแม่สี่ให้ผมฟังอีกทีหนึ่งลองดูดิครับ
โอเคค่ะ พี่ลีน้องฟ้าจะลองท่องสูตรคูณแม่4เป็นภาษาแมวให้ฟังนะคะ4แมว1ได้4 4แมว2ได้8 4แมว3ได้12 4แมว4ได้16 4แมว5ได้24แมว6ได้24 4แมว7ได้28
น้องฟ้าเก่งมากเลยครับ แล้วถ้าเกิดน้องฟ้าเปลี่ยนจากคำว่าได้ เปลี่ยนจากคำว่าได้ ไปเป็นคำว่าหนู แล้วลองท่องแม่สี่ให้ผมฟังอีกครั้งดีครับ
ได้เลยค่ะ พี่ลีน้องฟ้าจะลองท่องสูตรคูณแม่4เป็นภาษาหนูให้ฟังนะคะ
อ้าวท่องเลยครับ
4แมว1หนู4 4แมว2หนู8 4แมว3หนู12 4แมว4หนู16 4แมว5หนู24แมว6หนู24 4แมว7หนู28 4แมว8หนู32 4แมว9หนู36 4แมว16 4แมว14แมว11หนู44 4แมว12หนู48
เออเธอเก่งมากจริงๆอ่ะวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความบันเทิงและสาระความรู้และความสามารถที่น้องฟ้ามาโชว์วันนี้หวังว่าเราทุกคนจะได้ร่วมชื่นชมและปลื้มใจไปด้วยกันนะครับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อน
ฝากช่องน้องฟ้ากับพี่ลีจะมาเจอเพื่อนทุกคนในคลิปต่อไป ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel ด้วยนะคะ